สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยูนพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พ่อใหญ่เสาเลา หลกกล้าครับ พ่อเฒ่าลุงยูนนั่นแหละ ตอนนี้เพิ่นก็อายุ 73 ปีแล้ว แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ หลกกล้าทวนๆ เลย มาเบิ่งนำกันครับ เอ๊ะ เตะไปทางพุ้นติล่ะ สิเตะมาหยังทางพี้
นี่ <laughs> กล่องร้อนเลย นี่ละลูกชาวนา ฮู้บ่ ลูกชาวนา ต้องเฮ็ดจั่งซี้ จั่งสิได้กิน คันบ่เฮ็ดบ่ได้กิน น้ำน้อยโพดเด้อ คันน้ำหลายเขาไปตลก บกเร็วโพด
เอาน้ำลงหลายอยู่ แต่มันบกว่ะ มันบกถิ่มหมด
น้ำมันบ่อยู่ ชีวิตคนชาวนาจั่งซี้แหละ ลูกเขาก็เสียหมดแล้วแหละ เหลืออยู่คนเดียวนั่นวะ บ่กล้า
อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
73
ป๊าด 73 หลกกล้าทวนๆ เลยว่ะ โอ้ แต่มัดหนึ่งละแป๊บเดียว โอ้ หลกเร็วคือกัน
ปีนั้นก็ 74 แล้ว เฮ็ด บ่เฮ็ดก็จั่งใด๋เอา ให้แต่ลูกเฮ็ดให้กินมันก็คือ ไปบ่ได้บางที ที่เฮาคือว่า พอแล้ว พอแล้ว ถ่ายลง น้ำบ่มี <laughs> โอ้ พอแล้วยุ่น ถ่ายหลาย ปวดแอวล่ะ พอ พอ คนเขาสิหัวขวัญ
ครับพี่น้องพามาเบิ่งชีวิต พ่อใหญ่เสาครับเพิ่นอายุ73ปีแล้วแหละ เบิ่งเพิ่นโลกาโอ้ไวคัก โอ้จังสิผ่าน เบิ่งเตะกาเนี่ยพึบพึบแน่นอนนั่น คนสมัยแต่เก่าเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดละเอียด บ่คือสมัยซุมื้อ ครับเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว
มันบ่มีน้ำถ้ามีน้ำดีกว่านี้
เดี๋ยวคลิปหน้าที่ให้เบิ่งตอนเพิ่นดำนาตอนนี้เพิ่นลกกะ เอาเบิ่งสั้นๆครับ เบิ่งสั้นๆก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีการ ดำนาแล้วบัดนี้ พอกันคลิปหน้าครับ
รักเธอด้วยความจริงใจลำบากเพียงใดฉันจะไปหาเธอ ข้ามเขาเหวลึกเพียงใดมหาสมุทรกว้างไกลฉันก็ต้องเจอ รักเธอยืนยัน